เย้
พร้อมยัง
โอเค ไป
ไม่ต้องยกล้อนะ
มองหน้าดิ
มาให้เหมือนกันนะขี่สเล้งเนี่ย
ไป
อะไรนะแค่นะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะวันนี้รายการเกษตรห้าห้าของเราไม่ธรรมดานะ
ค่ะ ฮ่า
นะฮะ ตอนนี้ขี่ลุยถึงถึงถึงไร่ถึงสวนเกษตรกรตัวจริงเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
จ้ะ ค่ะ
นะฮะกับผมเพชรประการแล้วก็คุณอ้อย
และอ้อยค่ะ
นะครับกับรายการเกษตรห้าห้าของเราวันนี้
อ่า
มาพาจะพาท่านมาดูพริก
ค่ะ
หลังจากใช้ไปแล้วลูกออกมาอย่างไร แล้วก็สวนกระเจี๊ยบ
เจี๊ยบ ค่ะ
นะสวนกระเจี๊ยบว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรนะครับบอกได้เลยฮะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะสนใจนะฮะต้องการนะครับอยากจะรวย
ค่ะ
อยากจะขายอยากจะใช้ ติดต่อมาได้ที่ผมเพชรประการที่ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง ห้า สาม เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง ห้า สาม เก้าแล้วคุณอ้อย
ศูนย์แปดสามสามหนึ่งหกสามหกสามหกค่ะศูนย์
ครับ อีกครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะศูนย์แปดสามสามหนึ่งหกสามหกสามหกเอ้ยศูนย์แปดสามสามหนึ่งหกสามหกสามหกค่ะ
ครับผมนะฮะกับอาหารเสริมพืชซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโน
ค่ะ กรีนแคปซูลนาโน
จัดจำหน่ายบริษัทเดียวเจ้าแรก
ค่ะ
ของประเทศไทยบริษัทเยสวีแคนดูเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
ค่ะ
ที่นำอาหารเสริมพืชซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศแคนาดา
แคนาดา
นะครับตอนนี้ของเราได้เสียภาษีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่คือใบกำกับภาษีของบริษัทเราของเราถูกต้องตามกฎหมาย
จ้า ใช่ค่ะ
และก็นี่ก็คือใบตรวจสอบจากมอเกษตรนะครับว่าอาหารพืชที่ต้องการเนี่ย
ครบ
มีครบหรือเปล่า
จ้ะ
นะครับนะไม่รู้ว่าครบหรือไม่ครบอ่ะไปใช้กันเขาบอกว่าสั่งซื้อกันเยอะ
ใช่ค่ะ
จากจากซื้อหนึ่งแคปซูลแล้วก็เป็นสิบ
จ้ะ
จากสิบก็เป็นห่อ
ใช่
นะห่ออย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ฟังนะฮะ
นี่ค่ะห่ออย่างนี้เลย
ห่ออย่างนี้บรรจุอยู่ในเนี้ย
ค่ะ
ประมาณร้อยยี่สิบกระสอบ
ยี่สิบแคปซูลค่ะ
ยี่สิบกระสอบพูดถึงได้หนึ่งหนึ่งแคปซูลของเราเนี่ยถ้ากับปุ๋ยเม็ด
หนึ่งกระสอบ
หนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลกรัมนะฮะท่านผู้ชมนะไม่ธรรมดานะเพราะว่าสารอาหารนี่มีครบเลยทีเดียวนะครับนะหนึ่งร้อยบาท
ห้าสิบกิโลกรัม ค่ะ ค่ะ
สั่งซื้อเราส่งให้ทั่วประเทศเลย
ฟรีค่ะ
ฟรีนะฮะส่งไปรษณีย์ถึงบ้านเลยเดี๋ยวไปเก็บเงินปลายทาง
ใช่
นะฮะสิบแคปซูลแถมสอง
สะดวก
ยี่สิบแคปซูลแถมห้าหรือว่าหนึ่งตัน
อ่า ใช่ค่ะ
แถมห้ากระสอบ
อ่า
นี่นี่นี่ฮะอีเขียวนี่คืออีเขียวนะฮะเรียกว่าอีเขียว
ดูไว้นะคะอ่านี่ อ่า เขียวแบบนี้เขียวปิดปี
นะฮะ นะอยากได้ของจริงของดี
ใช
ขอ่งดีมีคุณภาพต้องดูหน้านี่นี่หน้าตาอย่างนี้นี่หน้าตาอย่างนี้
นี่ทั้งหล่อทั้งสวย
เนี่ยนะศูนย์จังหวัดกาญจนบุรีผมเพชรประการครับไม่ธรรมดา
ค่ะ
ไปไหนไม่เคยหลอกนะครับตอนนี้จัดส่งทั่วประเทศพะเยาก็ส่งไปแล้วฮะชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอุตรดิตถ์
โอ้ ใช่
ไปแล้วชุมพร
เพราะหนูจะไปประเทศเออสามจังหวัดภาคใต้แล้วตอนเนี้ย
ฮะ ชุมพรประจวบตอนนี้ก็ไปฉีดสับปะรดกัน
ใช่
ชุมพรตอนนี้เอาไปฉีดอ่าปาล์ม
อืม
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องตามลงไปถ่าย
ใช่
โทรออกมาบอกลูกเริ่มออกแล้ว
โอ้
ลูกออกดีด้วย
ค่ะ
หลังจากมันแห้งมันเหี่ยวพอฉีดของเราไปเนี่ยประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งเดือนอ่ะ
มันกระปี้กระเป๋า
ในหัวโทรมาบอกว่าโอ้โหสุดยอดเลยเพชรประการ
ใช่ป่ะพี่มันกระปี้กระเป๋า
มันกระปี้กระเป๋าเหมือนกับเราดื่มเครื่องดื่มชูกำลังอะไรเงี้ย อ้าวเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของสวนร้อนแดดแล้วครับท่านผู้ชมฮะสวัสดีครับ
ค่ะร้อนร้อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญทางด้านนี้เลยนะครับฮะเชิญทางด้านนี้เลยครับนี่เจ้าของสวนตัวจริง
ใครมากันค่ะ
นะตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
ตอนนี้ใช้กับอะไรอยู่ครับ
ช่วยทั้งกระเจี๊ยบทั้งพริกกะเหรี่ยง
อ่ากระเจี๊ยบ
เจี๊ยบ กับพริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง
ค่ะ
พริกกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงอ่าพริกกะเหรี่ยงนะเป็นไงครับใช้แล้วผลขึ้นมา
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
จากก่อนที่ยังไม่ได้ใช้มันไม่ได้ร้อนแต่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาร้อยฟ้า
ครับผมอ่าถือไว้เพ่อ่าถือไว้อ่าถือไว้อ่าอันนี้ของผมฮะ
อืมอ๋อถือไว้ค่ะถือไว้ อันนี้ไม่ต้องถือ
อ่าโอเคฮะอันนี้ใบถูกต้องตามกฎหมายอันนี้แนะนำจากตัวจริงเจ้าของเกษตรกรอ่าชื่ออะไรครับ
ถือไม่
ชื่อบุญชูค่ะ
บุญชูนามสกุล
คุณเจริญผล
ครับผมอยู่ที่บ้าน
ใส่ทองนี่แหละค่ะ
ไต่ทองนะครับอ่าตำบลจระเข้เผือก
จระเข้
จ้ะ
อำเภออำเภอด่านมะขามเตี้ย
จ้ะ
จังหวัดกาญจนบุรี นะครับหมายเลขโทรศัพท์มีไหมครับ จำไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะจำไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าคุณพี่ช่วยนำไปดูกระเจี๊ยบ
ถ้าใคร ค่ะ
ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะอ่ะหนุ่มห้าห้ามาด้านนี้หน่อยฮะหนุ่มห้าห้า นี่นี่เกษตรกรตัวจริงเลยนะฮะหนุ่มห้าห้า ทางด้านนี้เลยฮะท่านผู้ชมฮะตามมาเลยครับ ทางด้านนี้เลยฮะ โอ้โห จะรวยใหญ่แล้วเนี่ย จะรวยใหญ่แล้วฮะ
ใครรวยเราหรือว่า
คนใช้ก็รวยคนขายก็รวย
รวยด้วยกัน
รวยด้วยกันทั้งคู่ใช้ด้วยขายด้วยก็รวยรวยรวย
เพราะว่าประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุนนี่ฮะนี่กำลังเก็บเลยอันนี้เก็บ
ได้ ได้ผลผลิตดี
เก็บกี่วันฮะกี่ครั้งเนี่ยกี่วันเนี่ย
วันละทุกวันค่ะ
ทุกวัน
จ้ะ
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะเกษตรกรตัวจริง นะฮะนี่เกษตรกรตัวจริงโอ้โหสวยนะ
เงาวับเลยอ่ะ
เงาวับเลยอ่ะแล้วเขียวปีเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะช่วยมองนะมองกล้องหน่อยฮะอันนี้อันนี้อันนี้ฉายาหนุ่มห้าห้า
กระเจี๊ยบ
ในรายการที่ขอผลงานเพลง
อ๋อ
นะครับแต่ชื่อขอชื่อจริงนามสกุลจริงครับ
แก้วครับคุณเจริญผล
แก้วเจริญผลนะ
คุณเจริญผลครับ
คุณเจริญผล
คุณจะ
นะครับ
ครับ
ตอนนี้ดูฮะท่านผู้ชมฮะอ่ากล้องช่วยมาจับดูนะฮะนี่นี่คือว่าหลังจากอันนี้ฉีดซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนของเรากี่รอบแล้วครับ
สองรอบแล้วครับ
อันนี้สองรอบนะ
ครับ
โอ้โหแล้วออกมาอย่างนี้นะ
ครับ
อันนี้เก็บทุกวันหรือเก็บวันเว้นวัน
เว้นไม่ได้ยาว
เก็บทุกวัน
<laughs> นู่น
เว้น
ลักษณะที่เว้นดูสก่อนนู่น
อ่า
เว้นเว้นไม่ได้ถ้าเว้นแล้วมันแก่ใช่ไหม
ครับ
จ้า
ต้องวิ่งเก็บ
อันนี้
ไม่ได้ยาว
แล้วบริษัทจีนเว้นแค่วันเดียว
ซาจีนไงเว้นวันเดียว
โอ้โห เว้นแค่วันเดียวดูดูดู
ต้องไว้พันมันเพิ่มมันเพิ่ม
เลยต้องไว้พัน
โอ้โหนะฮะท่านผู้ชมดูครับดูดู
เพิ่มทุกวันปะคะเนี่ย
ดู เขาอ่าเกษตรกรนะฮะเขาบอกว่าเว้นแค่วันเดียวเนี่ยดูที่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลย เก็บขายไม่ได้เพราะว่าของเราเนี่ยมันเร่งจริงๆเร่งรากเร่งดอกเร่งผลนะครับนะผลดกใช้ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นมันเป็นถั่วเป็นกระเจี๊ยบผักสวนครัวปาล์มยางพาราเนี่ย
เราด้วยนะ แล้วมันเพิ่มมันจะเพิ่ม
ได้หมดเลยนะฮะ
นี่มันเพิ่มผลผลิตไหมจ๊ะเนี่ย
เพิ่มผลผลิต
มันก็เหมือนกับว่ามันไว
เพิ่ม ก็ หลังจากที่ไปประมาณสักอาทิตย์เนี่ย
ครับ
มันก็จะเริ่มเขียวแล้วก็ ฝักเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวแล้วก็มันเงาเนี่ยครับ
เป็นสีเขียวและเป็นมันแล้วมันไม่มีแมลงกวนเนาะ
ครับ
มันไม่มีธรรมดาไอ้กระเจี๊ยบเนี่ยมันจะมีหนอนตัวเล็กเจาะ
ก็ช่วงนี้มัน
ฝนตกมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ธรรมดาแล้ว
ครับ
นอกจากเจาะฝุ่นแล้วเพราะว่าเราฉีดยาไม่ได้
อือฮึ
จ้า
อืมมันจะเล่นงานเราตอนที่ฝนตก
เพราะ เพราะฝนมันตกทุกวัน
แต่ตัวของเรานี่มันจะเคลือบอยู่
ครับ
ซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนของเราเนี่ย
ได้ตัวเนี้ย ตัวครับ
มันจะไล่เพลี้ยไล่แมลงด้วย ฮะเดี๋ยวหนุ่มห้าห้านะฮะเดี๋ยวช่วยพาไปดูพริกกะเหรี่ยงอะไรนะ
นะครับ
กะเหรี่ยงฮะ
คุยกะเหรี่ยง
ครับผมเดี๋ยวไปดูพริกกะเหรี่ยงนะฮะ
มาช่วยช่วยช่วยถือ
อ่าเดี๋ยวช่วยถือนะฮะ ครับนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเลยนะฮะตามไปดูพริกกะเหรี่ยงนะฮะนี่คือข้าวโพดนะฮะข้าวโพดที่ไปได้รอบเดียวแล้วฮะ
อ๋อดูดิ
ดูความสมบูรณ์นะฮะ
สวยมากเลยข้าวโพด
หยุดก่อนนะหยุดก่อน
โอเคค่ะ